มีตัวไหนขันไม่แน่นหรือเปล่าครับรถคันนี้เคยผ่านมือช่างมาแล้วครับ ขอบคุณครับ มีหนังครับบอตาเขาบอก น้ำขึ้น มาทางนี้ ไปเอาประแจปอนมา ตอนนี้ต้องถอดเพลาลอลิ้นออกก่อน ลองตั้ง700มึง เราจะลองเทสมึงไล่เป็นแถวกันตึ๊ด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 มึง
ไล่ออมเลยบ่
เพิ่มคือเทื่อละ100นะแต่เขาจะมาสตาร์ทอยู่700ตั้ง700กัน
เอา
ใส่ฝาตั้งก่อน ครั้งแรกเราจะ test อยู่ที่700กิโลกรัมนะครับ อันนี้ได้ก็ได้เอาแถวนอกไป เ700ได้นะครับ ลั่นระบน มันมีน็อตตัวนี้นะครับทุกคนลั่นตัวนี้ลั่นนะครับ700โอเคตัวนี้ลั่นมันบอกโอเค700ลั่น700ลั่น โอเคลองตั้ง800ตะกี้700นะครับ2ตัวนี้ลั่นนั่นแสดงว่า2ตัวนี้ ไม่แน่น ตอนนี้ตั้ง800นะครับอ้าว800ตัวนี้ลั่นครับ ตัวนี้หมุนต่อได้800ตัวนี้ลั่นครับ ตัวนี้ก็ลั่นตัวนี้เยอะขันมันเพราะว่ามันบ่ได้อยู่แล้ว
ลั่นเนี่ย
มันลั่นตั้งแต่700ตัวนี้ก็ลั่นนะครับ800ตัวนี้ลั่น800โอเค ลั่นทั้งหมดทุกตัวรู้แล้วว่าน็อตขันไม่แน่นนะครับไม่ได้ตามสเปคลองปรับไปที่ 1,000 ไหม ขันตัวนี้ได้ 1,000 เลย ค่อยๆค่อยๆเห็นไหมทุกคน เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม โอเค แล้วแสดงว่าฝาสูบนะครับ บอกเลยว่าขันไม่แน่น โอเคทีนี้เราจะมาเปิดฝาสูบเลย